วันนี้เราพามาชมโครงการเก่านะครับที่เราเคยติดตั้งไปเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นถังเก็บน้ำดับเพลิงขนาด100 คิวนะครับวันนี้มาดูเลยอันนี้ซึ่งเราติดตั้งไปนะครับความเรียบร้อยเรามาเช็คความเรียบร้อยนะครับเพราะว่าโครงการนี้นะเป็นโครงการเก่าที่ลูกค้าเคยซื้อเราไปเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้ลูกค้าก็มาซื้อซ้ำอีกเราเลยได้เข้ามาแล้วก็เข้ามาเช็คระบบเดิมที่ลูกค้าติดตั้งไปเดี๋ยวผมพามาดูนะครับอันนี้เป็นถัง100 คิวนะครับขนาด diameter 3.5 เหมือนกันนะครับ diameter กว้างใน 3.5 ยาวก็ 12 เมตรเหมือนเดิมนะครับอันนี้ดูลักษณะการเดินท่อของลูกค้านะครับอันนี้ลูกค้าก็เดินท่อออกมาแล้วอันนี้ท่อดันดูดไปหาเครื่อง fire pump นะครับเป็นปั๊มน้ำดับเพลิงนะครับอันนี้ข้างห้องนี้ก็เป็นห้องเก็บน้ำดับเพลิงนะครับเป็นตัว fire pump นะครับ fire pump ซึ่งตัวนี้เป็นปั๊มขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ถังที่เราลงนะครับขนาด100 คิว 4 ใบเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตัวไฟปั๊มตัวนี้ดูดเข้าไปที่ตัวอาคารนะครับอันนี้จะเป็นอาคารโกดังนะครับเป็น header นะครับ header อันนี้เป็นท่อ header ที่ดูดเข้าไปนะครับซึ่งสภาพถังตอนนี้ที่ผ่านไป1ปีเนี่ยยังดูดีอยู่เลยนะครับ โอเคมานะครับอันนี้ ถังนี้ไหมครับหลังจากที่เราเดินท่อเข้ามาแล้วเนี่ยครับเขาจะใส่หน้าแปลนนะครับมันจะปิดหน้าแปลนแล้วก็ต่อเข้ากับตัวถังดับเพลิงทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวถังของเรานะครับหลังจากที่เราติดตั้งไปแล้วเนี่ย ช่างเราจะมาเก็บขาเห็นไหมครับการชิมขาเนี่ยอันนี้ลักษณะการชิมขานะครับถ้าเกิดเราไม่ชิมขาแบบนี้ อย่างที่บอกคือขามันจะลอยนะครับบางจุดถ้าเราเห็นติดตั้งใหม่ๆเนี่ยขามันลอยแต่พอเราติดตั้งไปแล้วนะ1ปีนะครับอันนี้เราจะใช้ปูนเกานะครับเทไปมันจะรับแรงดันได้เยอะนะครับอันนี้ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของถังจะเห็นว่า ของเราเนี่ยทำทุกขาเลยนะครับทุกใบถังของเราเนี่ยยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อดีของถังเก็บน้ำดับเพลิงไฟเบอร์กลาสนะครับเพราะว่าถังเก็บน้ำดับเพลิงไฟเบอร์กลาสเนี่ยในช่วงการติดตั้งนะครับเพราะว่าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเพราะอะไรหนึ่งนะครับมันลดต้นทุนได้เพราะว่าในการประกอบถังแล้วก็ยกมาติดตั้งที่หน้างานเนี่ยมันใช้เวลาแค่ไม่กี่วันเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราสร้างบ่อปูนใหญ่ๆหรือว่าเป็นวัสดุชนิดอื่นเนี่ยตัวต้นทุนในการผลิตหรือว่าระยะเวลาในการผลิตเนี่ยจะนานกว่าพวกถังสำเร็จรูปไฟเบอร์กลาสแบบนี้นะข้อ2นะครับมันมีความแข็งแรงทนทานมากนะครับเพราะว่าถังไฟเบอร์กลาสที่นำมาผลิตถังดับเพลิงแบบนี้นะครับมันมีความหนาเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าไอตัวถังของเราเนี่ยหนาถึง18มิลเลยคือหนามากนะครับหนา18มิลนี่หนามากแล้วก็มันรับน้ำหนักของน้ำได้อย่างดีนะเพราะว่าขาถังของเราตัวนี้ก็เป็นขาปูนนะครับซึ่งเราใช้ ใยแก้วกับไฟเบอร์กลาสเนี่ยหุ้ม นะครับโดยเฉพาะเลยนะครับหุ้ม พึ่งเสริมความแข็งแรงไม่ให้ถังเนี่ยแตกได้แตกง่ายนะครับอันนี้คือการใส่ใจรายละเอียดของเรานะครับแล้วก็พอ ช่างนะครับมาติดตั้งเขาก็เดินท่อได้ง่ายด้วยนะครับอันเนี้ยจุดตำแหน่งท่อพวกนี้เราก็ mark มาตั้งแต่โรงงานเลยทาง owner หรือว่าทางผู้ติดตั้งเนี่ยเขาก็ mark ตำแหน่งให้เราเดินเข้ามาที่ตัวไฟปั๊มตัวนี้เลยนะครับการดูแลของถังก็ง่ายครับง่ายเพราะว่าถังพวกนี้มันซ่อมได้ถ้าเกิดวันหนึ่งมันมีปัญหานะครับหรือว่า ติดตั้งไปแล้วมันแตกมันรั่วหรือว่ามันซึมเนี่ยนะครับเรายังอยู่ในระยะการรับประกัน10 ปีแล้วก็ไอตัวไฟเบอร์กลาสนะครับที่ผลิตเนี่ยเราก็นำมาซ่อมได้เหมือนเดิมแล้วซ่อมให้มันใหม่เหมือนเดิมได้อันเนี้ยสมมติสัก 3-4 ปีเนี่ยมันก็จะเกิดเก่านะครับมีฝุ่นเกาะหรือว่าสีอาจจะลอกล่อนได้นะครับหรือว่ามีอะไรมาเกาะให้มันดำอันเนี้ยเราจะมา top coat ใหม่ได้อันนี้คือข้อดีอีกข้อหนึ่งของตัวถังไฟเบอร์กลาสเลยอันนี้เป็นห้องปั๊มนะครับห้องไฟปั๊มที่เห็นนะครับคือจะเดินเข้าไปข้างในนะครับอันเนี้ย เราทดสอบมาแล้วนะครับเขาทดสอบใช้งานตัวระบบเนี้ยมา1 ปีแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรการใช้งานก็ยังดีอยู่นะครับ ฉะนั้นนะครับใครที่กำลังอยากลดต้นทุนนะครับสำหรับผู้ประกอบการกับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยใครที่ต้องการที่จะลดต้นทุนเรื่องถังดับเพลิงหรือว่าถังเก็บน้ำนะครับที่อยากได้ถังเก็บน้ำที่มีคุณภาพนะครับมีความแข็งแรงแล้วก็มีทีมอาชีพมืออาชีพเนี่ยในการทำงานเนี่ยเราแนะนำเลยสั่งผลิตเราได้นะครับเพราะว่าเราออกแบบผลิตแล้วก็ติดตั้งครบเลยนะครับเรามีทีมช่างเข้ามาดูแลตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่เราติดตั้งเสร็จแล้วก็มีการรับประกันอีก1 ปีนะครับอันนี้คือข้อดีของถังเก็บน้ำของ M-TECH ของเรานะครับเพราะว่าเราเน้นเรื่องคุณภาพและงานบริการเป็นหลักนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรามอบให้ลูกค้าแล้วก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าประทับใจแล้วกลับมาซื้อเราเหมือนโครงการนี้ครับอย่าลืมนะครับติดต่อมาได้สวัสดีครับ